ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของการลดความอยากอาหารนะคะ ที่อยู่ในเซต Detox and Slim นะคะ ได้แก่ผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Nutrinal Coffee ซึ่งผลิตภัณฑ์ Nutrinal Coffee นะคะ เป็นกาแฟรสชาติดีนะคะ หอมกลุ่นทานง่าย ซึ่งเรามีทั้งหมด สอง รสชาติด้วยกัน สำหรับ Nutrinal Coffee กล่องสีเหลืองนะคะ จะเป็นรส Classical Hazelnut นะคะ ชนแนะนำเลยสำหรับใครที่เขาเรียกว่าชอบทานกาแฟอารมณ์แบบกาแฟหวานมันนะคะ ทานง่ายก็จะแนะนำเป็นตัวนี้ แต่รสชาติยอดฮิตนะคะ ที่ทุกคนติดใจแล้วก็แนะนำในเรื่องของความเข้มข้นความหอมนะคะ รสชาติที่อร่อยมากๆก็คือในส่วนของ Brazilian Arabica กล่องหรือว่าถุงเพาสีเขียวนั่นเองนะคะ ข้อดีนะคะของอ่าผลิตภัณฑ์ Nutrinal Coffee เนี่ยก็คือเขาเรียกว่าเป็นกาแฟผสมคอลลาเจนค่ะ เป็น Beauty Drink Coffee นะคะ มีส่วนผสมของคอลลาเจนจากปลาทะเลนะคะ ที่ทนความร้อนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา เพราะฉะนั้นคุณสามารถชง Nutrinal Coffee ในน้ำร้อนได้ โดยที่คอลลาเจนไม่เสียคุณภาพไป คอนเซปต์ก็เป็นการเขาเรียกว่าลดน้ำหนักกระชับสัดส่วนโดยที่ผิวของคุณเนี่ยยังดูสวยงามแล้วก็แต่งตึงด้วยนั่นเองนะคะ รวมถึงการเป็นกาแฟอาราบิก้า ซึ่งตัวนี้คาเฟอีนต่ำกว่ากาแฟโรบัสต้าทั่วไปที่คุณทานในท้องตลาดนะคะ ฉันแนะนำว่าใครที่เคยทานกาแฟยี่ห้ออื่นมานะคะ หรือทานกาแฟทั่วไปไม่ได้ เพราะว่ารู้สึกเวียนหัวใจสั่นหน้ามืดอะไรก็ตามแต่อยากให้ลองทาน Nutrinal Coffee ในปริมาณน้อยๆก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็ลองทดสอบดูชนว่าปริมาณหรือว่า ลักษณะในเรื่องของการแพ้น่าจะค่อนข้างน้อยมากๆนะคะ นอกจากนี้ค่ะในส่วนของ Nutrinal Coffee เนี่ยยังเหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยไม่มีน้ำตาลค่ะ แล้วก็ใส่ในส่วนของโครเมียมเข้าไปด้วย เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการปรับระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีนะคะ เป็นกาแฟที่อย่างที่บอกค่ะว่าชนแนะนำให้คนที่ต้องการลดน้ำหนักลดความอยากอาหารเนี่ยทาน เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคอนเซปต์ในการทานอาหารเสริมลดน้ำหนักนะคะ มันตอบโจทย์มากกับ บุคคลที่มีคุณลักษณะต่อไปนี้ค่ะหนึ่งเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีพฤติกรรมการทานที่มีความสุขกับการกินมากนะคะ เหมือนชนก็เป็นคนหนึ่งที่มีความสุขกับการกินมากเลยนะคะ แล้วก็มันต้องมีตัวที่มาช่วยเบรก นะคะ กับข้อที่สองคือคนที่จะทานอาหารเสริมลดน้ำหนักหรือต้องการลดน้ำหนักแบบมีตัวช่วยเนี่ยจะต้องไม่ค่อยชอบออกกำลังกาย หรือบางคนชอบออกนะ แต่ว่าไม่ได้มีเวลามากพอ เพราะว่าทุกวันนี้โอ้โหเราก็ทำงานกันนะคะ กว่าจะฟันฝ่ารถฟันฝ่าอะไรไปถึงบ้านได้ เวลาในการพักก็น้อย น้อยมากแล้วนะคะ ก็เลยทำให้หาเวลาออกกำลังกายได้ยาก ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เข้ามามีบทบาทแล้วก็มีส่วนช่วยนะคะ แต่อย่างที่ชนเคยบอกค่ะว่าท้ายที่สุดแล้ว การลดน้ำหนักที่ดีที่สุดนะคะ คุณจะต้องดูดูแลตัวเองควบคู่ไปด้วย เช่น หลายๆคนรู้สึกว่า เอ้ย เรามีอาหารเสริมที่ช่วยลดน้ำหนักแล้วนะคะ เราจะกินมาม่าต้มตอนตีสองก็ไม่น่าจะแปลกใช่ไหมนะคะ หรือว่า เอ้ย เราจะกินตอนไหนก็ได้ เราจะกินมากเท่าไหร่ก็ได้ ฉันมองว่ามันจะทำให้การลดน้ำหนักเนี่ยมีประสิทธิภาพที่น้อยลงนะนะคะ แต่ถ้า จะให้ทุกคนอดอาหารกินอาหารตามโปรแกรมนะคะ เหมือนคอร์สลดน้ำหนักหลายๆคอร์สเนี่ยก็จะเป็นการบีบคั้นชีวิตของเรามากจนเกินไปนะคะ ฉันก็เลยแนะนำว่าอย่างน้อย มื้อที่ไม่จำเป็นนะคะ หรือมื้อที่คุณเผาผลาญได้ไม่ดีนะคะ หรือเป็นมื้อที่ คุณควรทานในปริมาณน้อยๆ อย่างมื้อเย็นเนี่ยก็ควรจะมีตัวที่มาช่วยทำให้การทานในมื้อนั้นๆเนี่ยน้อยลงด้วยนะคะ ซึ่งในส่วนของ Nutrinal Coffee ชนแนะนำว่าคุณควรทาน สักประมาณสามสิบนาทีนะคะ ก่อนอาหารเย็นก็ได้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการลดความอยากอาหารทำให้คุณทานมื้อเย็นได้น้อยลง ในส่วนของ Nutrinal Coffee นะคะ มีส่วนประกอบในส่วนของใยอาหารด้วยนะคะ แล้วก็มีตัวสารสกัดจากฮูเดีย หรือว่าสารสกัดจากกระบองเพชรเนี่ยแหละค่ะ เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการลดความอยากอาหารได้ดีมากๆนะคะ ทำให้คุณรู้สึกอิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าอย่างในตัว Garcinia Cambogia เนี่ยก็จะมีสาร เอช ซี เอ เป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นการนำพลังงานสำรองมาใช้นะคะ แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกอิ่มมากขึ้น นอกจากนี้นะคะ ในส่วนของ Nutrinal Coffee เนี่ยยังมีตัวที่ช่วยในเรื่องของการลดการสะสมไขมันใหม่ด้วย อย่างเช่นสารสกัดจากถั่วขาวนะคะ แล้วก็มีตัวที่ช่วยในเรื่องของการเผาผลาญไขมันในร่างกายด้วย อย่างเช่นตัว L-Carnitine L-Tartrate นั่นเอง